สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ War Robots กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาลองหุ่นไททันใหม่นะครับหุ่นนิวตันนะครับ ที่มีความสามารถพิเศษคือ สามารถยกหุ่นศัตรูได้นะครับในระยะ แปดร้อย เมตรนะครับ ก็ผมจะใช้ปืนเท่าที่มีอยู่นะครับ ก็ปืนผสมผสมกันไปนะครับ ปืนสายฟ้านี่มีแค่กระบอกเดียวนะครับ ยังไม่ตันเลยครับ แต่ว่าอยากจะขอลงครับสนามว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ จะ work หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ เชลครับ วิ่งลงมายึดเสาก่อนครับ ทำหน้าที่ วิ่งตามโลกิไปดีกว่าเรา เสานี้นะครับ เราต้องมาช่วยโลกินะครับ เพื่อการยึดเสาได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น อ้าว สกายลอตมา เจอหน่อยครับ นี่ระเบิดใส่เลย เข้ามาย้อม นี่ต้องเจอหน่อยครับ ที่เข้าทางครับ สกายลอตมันจะอึดนะครับ ก็แต่เมื่อกลายเป็นลูกบอลกลมๆนะครับ แต่ถ้าเปิดมางี้ก็เราก็สบายเรา ไปด้วยกันเลยโลกิ ทางสะดวกเลยครับ <laughs> โอ้โห กระสุนมาเป็นชุด ตามไปเลย โห ชิวๆครับ สี่เสาครับต้นเกม เข้ามาก็ระยะระเบิด เจอหน่อย อืม แน่ โอ้โห ไปแล้วหนึ่งครับ เราก็ทำ damage ไปเรื่อยๆก่อนครับ เพื่อที่จะเร่งให้สามารถที่จะลงหุ่นไททันได้นะครับ เอาอาร์เอสลงมาก่อน ใช้ปืนโค้งครับ ดักยิงในระยะ ห้าร้อย เมตร ใครเข้ามาในระยะแล้วก็เจอล็อกขาแน่นอน อุ้ย แม่ มีหลบอยู่บนหลังคาด้วย เฮ้ย ล็อกขา เอาวะ ของใหม่มาลงทดสอบหน่อย ใช้ปืนลูกผสมเลยนะครับ ก็ มันเป็นหุ่นที่เหมือนกับว่าแนว support เพื่อนนะครับ อยู่ด้านหลัง ก็ไม่จำเป็นจะต้อง เลือดเยอะก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ อาศัยยกนี้กดยกไปก่อน ได้อยู่นะครับ อ่า โดนยกมานานครับ วันนี้ขอเอาคืนบ้างครับ <laughs> หัวร้อนมานาน เดี๋ยวต้องเร่งอัพปืนสายฟ้าแล้ว มีกระบอกเดียวซะด้วย นี่ใครมาในระยะยกหมดครับ ไม่สน ตั้งใจเปิดการ์ดนะครับ จะเอาหุ่นแพะ แต่ว่าได้นิวตันก็ ลองกันหน่อยสิ แต่จริงๆอยากได้หุ่นแพะมากกว่าครับ เพราะว่าไททันลุกก็ยังไม่ตันเลย <laughs> นี่ มาใน บุกระยะประชิดถึงตัวก็เจอนะครับ ปืนสี่กระบอก เฮ้ย ได้ไหมโอ้ แม่บุกถึงบ้านมายกเลย เรียบร้อยไหม แม่ ยกเข้ามา เรียบร้อย double kill อย่ามาในระยะปืนนะครับ ขอร้อง โดนผมยกแน่นอน ก็ได้อยู่นะครับ ถ้าไม่มี ตัวโหดๆวิ่งบุกมาถึงบ้านนะครับ ก็ เราก็เล่นระยะไกลได้อยู่นะครับ คอยส่องไกลเอา แม่ เฮ้ย โดนยกมั่งแล้วเรา เรียบร้อย <laughs> โอ้โห โดนเอาคืนนะครับ ปืนไฟฟ้า ของเขา สี่กระบอก ก็โอเคนะครับ ถือว่าเป็นการทำลาย การโจมตีของศัตรูได้นะครับ ยกแล้วก็ยิง ในระยะปืนนะครับ ไททันนิวตันนะครับ เยี่ยมไปเลย Yes ชนะใสๆครับ ครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ